โอเค ตัวนี้ เรามาทบทวนเกี่ยวกับรูปร่างเพิ่มเติมเนาะเเมื่อคาบก่อนเราเรียนเรื่องรูปร่างพื้นฐานไปแล้วถูกไหม มันจะมีอยู่อันแรกก็คือจะเป็นรูปของ linear ถูกปะ เนี่ย linear ที่เป็นเส้นตรงเนาะ เส้นตรงนี้ linear รูปต่อไปก็จะเป็น สามเหลี่ยมแบนราบเนาะ เป็นพีระมิดเอ่อเอ้ยสามเหลี่ยมแบนราบเนาะ trigonal planar ตัวนี้ รูปต่อไปถ้ามีอิเล็กตรอนกรุ๊ปอ่ะ สี่กรุ๊ปปุ๊บจะเป็น tetrahedron หรือว่าทรงสี่หน้าทันทีนะครับ ถ้ามีสองกรุ๊ปแค่สองกรุ๊ปก็จะเป็นเส้นตรง ถ้ามีสามกรุ๊ปตรงนี้เห็นไหมอิเล็กตรอนกรุ๊ปสามกรุ๊ปก็จะมีแค่ trigonal planar เนาะหรือว่าสามเหลี่ยมแบนราบ ต่อไปถ้าเรามีอิเล็กตรอนกรุ๊ปห้ากรุ๊ปเห็นไหมมีห้าพันธะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ก็คือ trigonal bipyramidal เนาะหรือว่า พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็ถ้าเราเกิดว่ามีหกอิเล็กตรอนกรุ๊ปอย่างเงี้ย เราก็จะได้รูปร่างพื้นฐานของมันก็คือจะเป็น octahedron เนาะ ในกรณีรูปร่างพื้นฐานตรงเนี้ยจะไม่มีตัวอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไอตัวรูปร่างพื้นฐานที่ครูตั้งไว้ห้ารูปร่างเนี่ย มันก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปนิดหน่อย แล้วก็ มันก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปเนาะ เช่นถ้าสมมติว่าครูมีอ่ะมีสองพันธะเนาะตรงนี้เป็นสองพันธะ สองพันธะแต่โดนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยเบียดหนึ่งคู่ ก็จะกลายเป็นมุมงอถูกป่ะเห็นไหมมันตรงๆอยู่กลายเป็นมุมงอ อันต่อไปโดนเบียดสองคู่ก็มุมงออีกเนาะ เห็นปะ ถ้าโดนเบียดสามคู่มันจะกลายเป็นตัวเส้นตรงเห็นปะ อ่าเป็นมุมเส้นตรงอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นสามพันธะบ้างอ่าเราดูสามพันธะเนาะ สามพันธะรูปร่างที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวมันก็จะกลายเป็น พีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับแบนเออพีระมิดไม่ใช่ สามเหลี่ยมแบนราบเนาะสามเหลี่ยมแบนราบนะครับแบนราบ แต่ถ้ามันมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวมาหนึ่งคู่อ่ะมันจะเบียดออกถูกปะ ก็กลายเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเบียดสองคู่อย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นรูปร่าง T shape นะครับตรงนี้คือ T shape แต่ถ้ามาดูไอ้ตรงสี่พันธะบ้างเรานับได้สี่พันธะไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยมันจะกลายเป็น tetrahedron หรือว่าทรงสี่หน้าเนาะ ถ้ามีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเบียดมาหนึ่งคู่อ่ะสี่พันธะเหมือนเดิมแต่มีเบียดหนึ่งคู่ เขาจะเรียกว่าทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวหรือซีซอหรือว่าทรงไม้กระดกอะไรก็ว่าไปเนาะมีหลายชื่อเรียกสามารถไปดูชื่อในตัวเอกสารได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัว lone pair ก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ย สองคู่นะครับแล้วมีสี่พันธะเนี่ยก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมแบนราบทันที เนาะหรือว่า square planar นะครับ ถ้ามีห้าพันธะไม่มี lone pair เลยนะมันก็จะกลายเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามี lone pair หนึ่งคู่อย่างเงี้ยเออมันก็จะกลายเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองตอนนี้นะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถ้ามีหก แขนหรือหกพันธะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวพีระมิดอ่าไม่ใช่สิ octahedron เนาะหรือว่าทรง ทรงแปดหน้านั่นเองทรงแปดหน้าเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างพื้นฐานที่ครูอยากให้เรารู้จักไว้นะ โอเคไหมทีนี้วิธีการจำก็คืออาจจะดูง่ายๆก่อนว่า ถ้าสมมุตินะ ครู stop share อาจจะดูอย่างนี้เนาะ ถ้ามี ดูนะหลักการจำก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเราสมมติว่าเรานับได้สองพันธะเนี่ย แล้วมันมีตัวอิเล็กตรอนกรุ๊ปอย่างนี้ถูกปะสองอิเล็กตรอนกรุ๊ปอ่ะตัวนี้นะคือหนึ่ง อิเล็กตรอนกรุ๊ปอ่ะดูง่ายๆเลยก็คือเห็นไหม หนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปแขนหนึ่งแขนนับเป็น หนึ่งกรุ๊ปเนาะหนึ่งกรุ๊ปพันธะคู่ก็นับเป็นหนึ่งกรุ๊ปพันธะสามก็นับเป็นหนึ่งกรุ๊ป ดังนั้นตัวนี้มีอิเล็กตรอน เอ่อมีอิเล็กตรอนกรุ๊ปสองกรุ๊ปเนาะ ดังนั้นก็เป็นแค่เส้นตรงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง เห็นปะเราคูดูกรุ๊ปอย่างนี้ เป็นกรุ๊ปสามพันธะเนาะสามพันธะสามอิเล็กตรอนกรุ๊ป อ่ะแก๊งนี้นะคือสามอิเล็กตรอนกรุ๊ปสามอิเล็กตรอนกรุ๊ปเป็นพันธะหมดเลยเขาจะเรียกว่าสามเหลี่ยมแบนราบถูกปะ แต่ถ้าครูหักพันธะหนึ่งนะครับหักพันธะหนึ่ง ให้กลายเป็น lone pair นะหักพันธะหนึ่งให้กลายเป็น lone pair ตรงนี้ก็จะกลายเป็น มุมงอทันทีถูกปะเป็นมุมงอทันที อ่ะต่อไป ถ้าเป็นสี่อิเล็กตรอนกรุ๊ปอ่ะมีสี่แขนตรงนี้ไม่มี lone pair นะกรณีนี้ไม่มี lone pair เขาจะเรียกว่าเป็นทรงสี่หน้าถูกปะแต่ถ้าครูหักอ่าพันธะหนึ่งกลายเป็น lone pair หนึ่งตัวก็จะได้ตัวนี้นะครับ หักไปหนึ่งตัวเราก็จะได้อีกทรงหนึ่งกลายเป็น พีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเองเนาะ แต่ถ้าหักสองคู่ปุ๊บอ่ะแทนพันธะหนึ่งไปเป็น lone pair อีกอันหนึ่ง พอหักสองคู่ปั๊บมันกลายเป็นมุมงอทันทีเลยถูกปะเห็นไหมมุมงอเลย นะครับ ต่อไปถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นกรณีห้าอิเล็กตรอนกรุ๊ปเนาะ อ่ะห้าอิเล็กตรอนกรุ๊ป กูก็จะมีห้าแขนสมมติว่าไม่ไม่มี lone pair เลยก็จะกลายเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง นะแต่ถ้าหักพันธะ หนึ่งกลายเป็น lone pair เป็นสีเหลืองๆเนี่ย กูก็จะได้เป็นอีกรูปทรงหนึ่งเป็นทรงสี่ทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวหรือว่าซีซอหรือว่า หักพันธะหนึ่งกลายเป็นอิเล็กตรอน lone pair อีกหนึ่งคู่ ก็จะได้เป็น T shape หักอีกคู่หนึ่งเป็นเส้นตรงเฉยเลยถูกปะ อย่างนี้ ต่อไปกรณีหกอิเล็กตรอนกรุ๊ปเนาะ อิเล็กตรอนกรุ๊ปเนาะก็คือเห็นไหมครูมีหนึ่ง สอง สามมีหกพันธะเนาะหกพันธะ ถ้าไม่มี lone pair เลยมันก็คือจะกลายเป็น octahedron หรือว่าหรือว่าทรงแปดหน้านะครับแต่ถ้ากูเปลี่ยนจากพันธะหนึ่งกลายเป็น lone pair นะครับตอนนี้มันก็มีหกอิเล็กตรอนกรุ๊ปเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่า lone pair นั้นอ่ะก็คือนับเป็นหนึ่งอิเล็กตรอนกรุ๊ปถูกปะ มีหกเหมือนเดิมแต่รูปร่างมันเปลี่ยนไปถูกปะเพราะว่าเหมือนอิเล็กตรอนเรามองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเราก็จะเห็นแค่ตัวที่เป็นพันธะเฉยๆตัวนี้ก็จะได้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง หักไปอีกเนาะหักไปอีกเนาะหักจากพันธะเดิมอย่างเงี้ยให้กลายเป็น lone pair ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบนราบนั่นเองโอเคนะ ตอนนี้ก็จะเป็นทวนรูปร่างเนาะทีนี้มันก็จะมีวิธีการหารูปร่างอย่างง่ายเนาะโดยวิธีการแรกก็คือให้เราหาตัว lone pair ที่อะตอมกลางก่อนแล้วดูว่ามันล้อมรอบเท่าไหร่เนาะ อย่างตัวนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนนะ วิธีการหาปึ๊บขอปากกาหน่อย ปากกาสีอะไรดี ถ้าเป็นตัวเนี้ยเราก็คิดง่ายๆก็คือให้ดูอะตอมกลางก่อนอะตอมกลางคือคาร์บอนถูกปะ คาร์บอนมีสี่แขนมีสี่เวเลนซ์อิเล็กตรอน ใช้กับออกซิเจนอย่างละสองแขนถูกปะออกซิเจนมันเกิดสองแขน แต่มันมีสองตัวไงถูกปะ นั้นมันก็คือเท่ากับสี่ลบสี่นั่นเอง สี่ลบสี่ก็คือจะกลายเป็นศูนย์นั่นเองถูกปะ ถูกไหมวิธีการคิด lone pair อิเล็กตรอนก็คือได้เป็นศูนย์คู่อะตอมล้อมรอบเห็นไหมมันล้อมรอบด้วยออกซิเจนสองตัวนั้นอันนี้คือสอง นะ ดูต่อไปตัวต่อไปเนาะตัวตอมกลางคือตัวที่มีแขนมากที่สุดถูกปะก็คือออกซิเจน ออกซิเจนมีอยู่เวเลนซ์อยู่เท่ากับหกถูกไหมมีหกเวเลนซ์อยู่หมู่หกไง หกใช้ไปสองเนาะเห็นไหมใช้ไฮโดรเจนไปสอง มันก็จะเหลือ คู่อิเล็กตรอนอยู่เออมันจะมีเออ lone pair อยู่ สี่ตัวถูกปะ สี่ตัว เนาะสี่ตัวหรือสองคู่นั่นเอง ถูกไหมสองคู่ มีอะตอมล้อมรอบคือสองเหมือนกันถูกไหม ในขณะที่ไนโตรเจนตัวเนี้ยเห็นปะ N อยู่หมู่ห้าถูกปะ ใช้ไปสามเนาะไฮโดรเจนอย่างละหนึ่งแขนไง ใช้ไปสามก็จะเหลือเป็น สองตัวนะครับสองตัวหรือหนึ่งคู่นั่นเอง นะสองตัวหรือหนึ่งคู่ก็จะมีอะตอมล้อมรอบทั้งหมดสามอะตอมนะ ต่อไปถ้าเป็นฟอสฟอรัสอย่างนี้ล่ะฟอสฟอรัสให้เรารู้ว่ามันอยู่หมู่ห้าถูกปะ อยู่หมู่ห้าก็มีมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าเหมือนเดิม คลอรีนนะคลอรีน ใช้ตัวละหนึ่งแขนแต่ว่ามันมีห้าตัวก็ใช้ไปห้าถูกปะ งั้นตัวนี้ก็คือเหลือศูนย์เลยถูกไหม จำนวนอะตอมล้อมรอบคือเหลือศูนย์เหมือนกัน เออเหลือห้าไม่ใช่เหลือศูนย์เนาะ ตัวอื่นลองไปทำดูนะแต่ครูลองทำให้ดูสองตัวนี้ อ่ะถ้ามีประจุลบเอ่อประจุบวกกับลบ ถ้ามีประจุบวกอย่างเงี้ยเออ บวกอย่างเงี้ยแสดงว่ามันถ้ามีประจุบวกเนาะ ประจุบวกเงี้ยแสดงว่ามัน เสียอิเล็กตรอนถูกปะ แต่ถ้ามีประจุลบอย่างเงี้ยแสดงว่ามันรับอิเล็กตรอน แสดงว่าตัวเนี้ยถ้าเริ่มต้นด้วยตัวอะตอมกลางของเราก็คือ บี อาร์ หรือว่าโบรมีน โบรมีนปกติอยู่หมู่เจ็ด ใช้กับฟลูออรีนไปฟลูออรีนมันต้องการหนึ่งแขนเนี่ยใช้ไปอย่างละสองเนาะเอ้ยอย่างละหนึ่งเนาะมีสองตัวก็ใช้ไปสอง ก็กลายเป็นเจ็ดลบสองแต่อย่าลืมว่ามันมีประจุบวกมันต้องเสียอิเล็กตรอนไป เสียไปหนึ่งบวกก็คือเสียไปอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวดังนั้นเราก็ลบอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัวเนาะ นั้นเจ็ดลบสองลบหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะเหลือเป็นเท่ากับสี่ถูกปะ สี่ตัวหรือสองคู่นั่นเอง ก็คือหลักการตรงนี้ก็คืออะตอมล้อมรอบคือมันแค่สองถูกปะ ทีนี้ ต่อไปก็คือคาร์บอนถูกปะคาร์บอนอยู่หมู่สี่มีเวเลนซ์เท่ากับสี่เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนาะ ออกซิเจน ออกซิเจนมันมีอยู่หกถูกปะเอ้ยมีอยู่เอ่อมีอยู่ ใช้อย่างละสองถูกปะ ใช้อย่างละสอง แล้วก็มันมีอยู่สามตัวมันก็ใช้หกถูกปะ แต่อย่าลืมว่ามันมีประจุสองลบแสดงมันรับอิเล็กตรอนเพิ่มมาสองตัวถูกไหม ก็บวกไปสองเนาะ นั้นตัวเนี้ยมันก็คือจะได้เป็น ศูนย์นั่นเองศูนย์ตัวนะไม่มี lone pair มีอะตอมล้อมรอบเท่ากับสามคือวิธีการง่ายๆก็คือเราวิธีการหา lone pair lone pair อิเล็กตรอนนะหา lone pair อิเล็กตรอนเอาง่ายๆก็คือเอาเวเลนซ์อ่ะเอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนอะตอมกลางอ่ะ อ่ะเวเลนซ์อิเล็กตรอนอะตอมกลาง ลบกับอิเล็กตรอนที่ใช้อ่ะ ถูกไหมที่ใช้ก็คือที่ใช้ไปกับอะตอมล้อมรอบนั่นเอง เนาะหรือว่า เป็นอะตอมเอ่อเป็นอิเล็กตรอนที่มันรับเข้ามาอันนั้นเขาจะเพิ่มถูกปะหรือว่าอิเล็กตรอนที่มันเสียไปอันนั้นคือลดถูกปะเป็นประจุบวกเนาะที่รับเข้ามาก็เป็นประจุลบนะ อันนี้คือวิธีการดูง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าให้ดูรูปร่างอย่างเงี้ย ง่ายมากเลยเราก็เช็คดูว่ามันมี lone pair เท่าไหร่ อย่างคาร์บอนเนี้ยเราก็เช็คตัว lone pair ก่อนถูกปะ อ่ะมีอยู่สี่ใช้ไปสี่เท่ากับศูนย์นั้นไม่มี lone pair เลย อ่ะไม่มี lone pair เนาะไม่มี lone pair แถมมันยัง มีอะตอมล้อมรอบอยู่แค่สองตัวไม่มี lone pair อะตอมล้อมรอบสองตัวตอบเลยคือเส้นตรงถูกปะ รูปมันก็จะเป็นอย่างนี้ชุบ ชุบอ่ะเส้นตรงเลย อ่ะมาดูน้ำกันน้ำออกซิเจนมีเวเลนซ์เท่ากับหกใช้ไปสองถูกปะ ถูกไหมตอนนั้นเหลือเหลือกี่คู่เหลือสี่ตัวหรือสองคู่ถูกปะ เหลือเวเลนซ์อิเล็กตรอนสองคู่ อ่ะสอง lone pair นั้นเราก็จะได้รูปอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะมีสอง lone pair เนาะ นี้ นั้นรูปนี้ก็คือจะเป็นรูปมุมงอเนาะมุมงอ ตัวนี้บ้างล่ะเบริเลียมอยู่หมู่สองดังนั้นไม่มีเวเลนซ์เท่ากับสอง ใช้กับคลอรีนไปสองถูกปะ สองลบสองเหลือศูนย์ดังนั้นไม่มีเหลือ ก็อย่างนี้ถูกปะ เป็นเส้นตรงปกติเลย นะ ถูกไหมไอ้รูปร่างนี้เราต้องไปจำมาเองนะว่าตัวไหนมีโลนแพร์เท่าไหร่แล้วก็มีจำนวนพันธะเท่าไหร่ มันถึงเรียกว่ารูปร่างอะไรนี้อันนี้เปิดในเอกสารได้เนาะลองไปทวนดีๆ อย่างข้อนี้ก็คือ N อยู่หมู่ห้าหรือว่ามีเวเลนซ์เท่ากับห้า ใช้กับไฮโดรเจนไปสามเนาะไฮโดรเจนไปสาม ดังนั้นมันก็เหลืออยู่ สองถูกปะเหลือสองหรือหนึ่งคู่ถูกปะ นั้นถ้าเราวาดรูปก็คือมันเป็นอย่างนี้ หนึ่งคู่ก็ตอบเลยพีระมิดพีระมิดฐานสามเหลี่ยมถูกปะ โอเคไหม สามเหลี่ยมโอเคมาดูตัวอื่นบ้าง ฟอสฟอรัสอยู่หมู่ห้าใช้ไปห้าเหลือศูนย์ถูกปะ ง่ายๆเลยมันมีห้าแขนแล้วไม่มีโลนแพร์ก็คืออย่างนี้ถูกปะ ปึ๊บ ปึ๊บไป แป๊บนะลบก่อน ปึ๊บ จึ๊บ ก็คือจะเป็นพีระมิดคู่ อ่ะ พีระมิด คู่ ฐาน สามเหลี่ยมถูกปะ ถูกไหม อย่างเช่นตอนนี้อยู่หมู่หกถูกปะซัลเฟอร์อยู่หมู่หกใช้ออกซิเจนตัวละสองทั้งหมดรวมก็คือใช้ไปสี่ก็เหลืออีกสองตัวถูกปะหรือว่าหนึ่งคู่ นั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกปะมุมงอแน่นอนเลย นี้หนึ่งคู่ ปุ๊บนี้ นี่คือมุมงอ โบรอนอยู่หมู่สามใช้ไปสามเหลือศูนย์ดังนั้นสามแขนแล้วไม่เหลือโลนแพร์เลยถูกปะก็จะกลายเป็นนี้เลย ง่ายๆสามเหลี่ยมแบนราบเนาะ ลองฝึกดูนะลองฝึกดู ตอนนี้คาร์บอนอยู่หมู่สี่ถูกปะ รับอิเล็กตรอนเพิ่มมาสอง ใช้กับออกซิเจนไปหกถูกปะ นั้นเหลือศูนย์ สามแขน ไม่มีโลนแพร์เลยถูกไหมงั้นก็เป็นสามเหลี่ยมแบนราบเหมือนเดิมถูกปะ โอเคนะ ถ้าเป็น เอ็น เอช สี่ บ้างล่ะ N อยู่หมู่ห้า เสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งถูกปะเพราะประจุลบหนึ่งถูกปะ แต่มันใช้กับออกซิเจนไฮโดรเจนไปสี่เนาะก็ไม่เหลือเหมือนกัน สี่แขนถูกปะสี่พันธะสี่อิเล็กตรอนกรุ๊ป แต่ไม่มีโลนแพร์เลยนั้นมันก็จะกลายเป็นทรงสี่หน้าหรือว่าเตตระฮีรอนนั่นเอง เนาะเป็นทรงสี่หน้า ตัวนี้บ้างล่ะ ตัวนี้ H อยู่หมู่หกถูกปะใช้กับฟลูออรีนไปหกก็เหลือเป็นศูนย์นะนั้นตัวเนี้ยอยู่หมู่หกใช้ไปหกก็เหลือศูนย์มันก็จะกลายเป็นออกตาฮีรอนหรือว่าทรงแปดหน้านั่นเองอย่างนี้อันนี้คือทรงแปดหน้าอันนี้ครูไปไวนิดนึงนะนักเรียนลองไปทบทบทวนรูปร่างดีๆครูสอนเรื่องการหา lone pair พอรู้ lone pair ปุ๊บเรารู้ตัวพันธะรู้จำนวน lone pair มันก็จะไปเทียบกับตัวรูปร่างได้ถูกไหมอ่ะถ้าเป็น บี อาร์ นี่ล่ะ บี อาร์ อยู่หมู่เจ็ดใช้กับฟลูออรีนไปห้าถูกป่ะดังนั้นเหลือ lone pair อยู่สองมีห้าแขนเนาะเหลือ lone pair อยู่สองนั้นรูปร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือมันเป็นฐานเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัวนี้ขึ้นไปถูกปะมี lone pair อยู่ข้างล่างดังนั้นตัวนี้ก็คือพีระมิดพีระมิดคู่เอ้ยไม่ใช่สิพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนาะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับดูข้อนี้ดีๆข้อนี้ค่อนข้างจะทุกคนส่วนใหญ่จะเข้าใจยากเนาะตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันมีอะตอมกลางหนึ่งตัวคือเป็นตัว I ก่อกับไอโอดีนอีกสองตัวถูกปะคือดูง่ายๆตรงนี้เลยนะแสดงว่าตอนแรกอะตัว I ของเราเนี่ยเป็นอะตอมกลางถูกปะมีเวเลนซ์เท่ากับเจ็ดเนาะหมู่เจ็ดเนาะไอโอดีนรับอิเล็กตรอนมาหนึ่งตัวอ่ะบวกหนึ่งก็กลายเป็นแปดแต่ใช้กับไอโอดีนรอบข้างเป็นไงอีกสองตัวถูกปะก็ใช้ไปสองเนาะเห็นไหมไอโอดีนมันใช้อย่างละหนึ่งไงมันมีหนึ่งแขนใช้อย่างละหนึ่งก็แปดลบสองก็เหลือหกถูกปะงั้นหกตัวเนี้ยก็คือมีอยู่สามคู่ถูกปะมีอิเล็กตรอนอยู่สามคู่งั้นเอาง่ายๆเลยหกมีอยู่สามคู่ก็คือจะกลายเป็นเส้นตรงนั่นเองอย่างนี้อ่ะตัวนี้ก็จะกลายเป็นเส้นตรงนะครับเส้นตรงโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับตัวรูปร่างนะครับเดี๋ยวข้ามหน้าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน